นกเอี้ยง
โอ้นกเอี้ยง
เออ
อืม
นกเอี้ยงนกขุนทองคือนกขุนทองบ่แบบนี้นะมันมาสองตัวแต่ตัวตัวหนึ่งบ่มามาตัวเดียวมาง่อยตัวเดียวมาง่อยตัวเดียวแม่แม่จนว่าดึกจนว่าเอ้าไผมาเอิ้นจนว่า
ครับ โอ้เป็นเจ้าที่เจ้าทางเป็นบ้องปากเพิ่นบ่
จ้ะเสียงนกอีหลีได้
เสียงนกเลยได้เห็นเห็นจักตัวครับนกนี่
ตัวเดียวแต่ว่าอีกตัวหนึ่งบ่มาอีกตัวหนึ่งพุ่นอยู่ไกลๆพุ่นเดียวไปเลยบินเลยส่องนำส่องนำว่าโอ้นกหยังน้อวะบินง้อมๆอยู่พุ่นอยู่หัวตาไต่คอกงัว
ครับอายุป้าพรจักปีครับเอิ้นแม่แม่นี่
ห้าสิบสี่
อายุห้าสิบสี่ปี
แม่
ห้าสิบสี่
อาจสิมาอายุก็ได้หรือว่าตัวนกบอกก็ได้
อืม
ตัวใดก็ครับนกบอก
เก้าแปด
เก้าแปด
ก็เลยถามมาบอกเลขแม่บ่ว่า
ครับ
เก้าแปดเพิ่นว่า
เก้าแปด
เออ
บินหนีเลย
บินหนีเลย
<chuckles> ครับอุ้ยนี่แหละสังแปลก
ตั้งแปลกนกกับเป็นเสียงคนเว้า
เออจนว่าได้ออกมาเบิ่งน่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
ทำความสะอาดในบ้านอยู่
เออ
บ้านเลขที่เท่าใดล่ะครับบ้านนี้
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้า
เออหมานอยู่เด้
เจ็ดเจ็ดเก้าก็ออกแล้วตัวนี้
หมานอยู่เด้
ออกแล้วค่ะ
บ่ครับ
หมานอยู่เด้อืมเที่ยวเที่ยวที่มันออกก่อนนั่นก็
เจ็ดเก้า
ถูกอยู่ได้เจ็ดเก้าว่าวแอมเลข
อืมอืมอืม
ค่ะ
ตารางน่ะ
โอ้ครับครับครับ
ค่ะ
เออ
เออ
เลขลอตเตอรี่น่ะ
ครับแม่นแม่นแม่น
ค่ะ
เสี่ยงโชคไว้อยู่เด้เรื่อยอยู่
ครับ
เพราะว่ามันเป็นบ้านเลขที่บ้านเลขที่เลขนี่เสี่ยงโชคได้มาตลอดนะ
ครับ
แต่สมัยแต่อยู่กรุงเทพได้หลายเด้
หนึ่งเจ็ดเก้า
แต่ก็แต่สมัยอยู่กรุงเทพมันออกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเห็นบ่เลยลอตเตอรี่
ครับ
ค่ะ
เจ็ดเก้าออกแล้วหนึ่งเจ็ดก็ออกแล้วตัวนี้
ค่ะหนึ่งเจ็ดก็
นั่น
เอาวันหนึ่งหันก็ยังว่าอั่นได้เลขบ้านเจ้าของก็ยังว่า
ออกแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืมเจ็ดเก้าก็ออก
ครับ
มันนั่นบ่ได้เล่นหลายเนาะอย่างละใบละหยังไปเนาะคนอยู่บ้านเฮาบ่มีตังค์เนาะ
ครับ แม่นครับผมเอาขอให้ถูกรางวัล
ค่ะ
เออ
ที่หนึ่งเนาะครับป้าพรเนาะ
จ้ะ
ลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งครับแนวทาง
แม่นเก้าแปดนี่บ่เคยมาบ่บ่บ่เคยมีนกมาบอกจักเที่ยเดะ
ครับ
มีมื้อนี้ล่ะเมียนเรือนอยู่ผู้เดียวฟังแต่เสียงเอิ้นแม่แม่จนได้ย่างออกมาแม่หยังล่ะลูกก็ว่าจั่งซี้แหล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอิ้นแม่เนาะ
ครับ
ค่ะ
มาบอกเลขแม่บ่ว่า
ครับ
ค่ะ
เก้าแปดบินหนีจนว่าได้ส่องนำห้วยไปไสเนาะว่านกหยังเนาะ
สามตัวมันบอกบ่ครับนกนี่
สามตัวบ่ได้บอกเดะ
โอ้บ่ได้บอกครับ
นกตัวหนึ่งเราก็ตีเอาติ
นกหนึ่ง
เออนกมันตัวเดียวเราก็ต้องตีหนึ่งหนึ่งเก้าแปด
โอ้หนึ่งเก้าแปดครับครับ
เนาะ
ค่ะ
ครับเอาสามตัวหนึ่งเก้าแปด
จักแล้วเราก็สิตีไปจั่งซั้นตั่วแต่
ครับกับอายุเนาะครับ
เออแต่ว่าบอกเก้าแปด
ครับ
ตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
เป็นเลขลอตเตอรี่สองตัวบ่เนาะ
ครับแม่นแม่นแม่นเอาลองเบิ่งครับกับป้าพรของเฮาครับ
เนาะ
ค่ะ
เสี่ยงเสี่ยงโชค
เป็นผู้ที่มีเส้นบ่มีเส้นแล้วนี่หูยินจ๊ะๆเนาะครับเนาะ
<laughs> แม่นมีเห็นคักๆเห็นฮอดโตมันจนว่าอยากไปจับมาใส่กรงเลี้ยงพู้นเดะเดี๋ยวนี้มันแม่แม่พะนะจนได้ย่างออกจากมาจากห้องนอนเนาะ
อืม <chuckles> ครับ
ค่ะ
แม่นหยังล่ะลูกก็ได้ตอบมัน
อืมย่างมาเห็นแต่นก
เออเห็นนกยืนอยู่เอ้าแม่นหยังล่ะลูกมาบอกเลขแม่บ่ว่า
ครับ
เก้าแปด บินหนีเลย
ครับอุ้ยขอบคุณหลายๆครับป้าพรขอบคุณครับ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะป้าพรขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวสิจดไว้ให้แคปหน้าจอครับ
เออ
นี่เนาะคะท่านผู้ชมเลขของป้าพรค่ะท่านผู้ชม นกมะห่องเนาะคะเนาะนกมะห่อง อยู่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดเก้าถ้ามักสามตัวก็เอาหนึ่งเก้าแปดมาห่องบอกเก้าแปดเก้าแปดค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลขปูนั่นอยู่ขันน้ำมนต์นั่นศูนย์เจ็ดสองอายุของป้าพรกับอายุห้าสิบสี่ปีค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับป้าพรเนาะคะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันหมานเฮงเฮงรวยๆ ค่ะและอย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ